สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนพยัญชนะไทยภาษามือ เริ่มจากกอไก่ถึงตอปันตักนะคะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง ตอเต่า ถอถุง ถอฐาน ทอผู้เฒ่า ทอมณโฑ ตอปันตัก
บอใบไม้ถึงจอจาน บอใบไม้ รอเรือ วอแหวน ดอเด็ก ดอชฎา ฟอฟัน ฝอฝา ลอลิง ลอจุฬา จอจาน
ยอยักษ์ถึงงองู ยอยักษ์ ยอผู้หญิง มอม้า นอหนู ณอเณร งองู
ทอทหารถึงออ่าง ทอทหาร ธอธง ฉอฉิ่ง ชอช้าง ชอเฌอ ออ่าง
สอเสือถึงฮอนกฮูกนะคะ สอเสือ สอศาลา สอฤษี ซอโซ่ พอพาน ปอปลา ผอผึ้ง ภอสำเภา หอหีบ ฮอนกฮูก